สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ G-Things รายการที่จะอัปเดตทุกข่าวสารรีวิวทุกอย่างในวงการเกมเพียงแค่ปลายนิ้วของคุณ เท่านั้นจ้า ถ้าพูดถึงเกมแนว RPG ระดับตำนานแล้วก็คงไม่พ้น Final Fantasy หรือว่า Final ของเพื่อนๆกันค่ะ ซึ่งในตอนนี้นะคะทางค่าย Square Enix ค่ะ เขามีการหยิบยกปัดฝุ่นจ้า Final Fantasy Type-0 นั่นเอง และจะมีการ port นะคะจากเครื่อง PSP มาลงสู่เครื่องคอนโซล อย่าง PS4 หรือว่า Xbox One นั่นเองในชื่อ Final Fantasy Type-0 HD จ้า เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าไปชมรีวิวกันเลยค่ะ
This is not the beginning of the end. It is the first ray of hope, one that we've brought forth.
Square Enix นะครับ เตรียมออกภาคอังกฤษของ Final Fantasy Type-0 ในรูปแบบของเกม Remaster ครับ อัปเกรดภาพระดับ HD บนคอนโซล เนื้อเรื่องก็กล่าวถึงตำนานที่เกิดขึ้นในโลก Orient ซึ่งปฏิบัติตามสนธิสัญญาสันติภาพที่ได้ทำไว้ร่วมกันระหว่างดินแดนทั้ง 4 คือ รูบัม มิลิเทส คอนคอเดีย และลอริแคน ซึ่งความลับความแข็งแกร่งในแต่ละดินแดนอยู่ที่ตัวคริสตัลที่ครอบครองอยู่ครับ ทว่าจอมพลซิสอัลสไตน์แห่งมิลิเทส ได้กระทำการขัดต่อสนธิสัญญาดังกล่าว ด้วยการส่งกองกำลังลุกลานอีก 3 ดินแดนเพื่อแย่งชิงพลังจากคริสตัลทำให้สามารถยึดครองโลริแคนและครองคอเดียได้อย่างง่ายดาย แต่เมื่อมาถึงดินแดนรูฟบัม ชิดกลับพบกับการตั้งกองกำลังเวทมนต์อย่างแข็งแกร่งครับ ชิดจึงต้องมุ่งโจมตี เพริสทิเลียมซูซากุ โรงเรียนเวทมนต์ของรูบัม นักเรียนชั้นเรียนที่ศูนย์ของโรงเรียนจึงต้องปกป้องสถาบันของพวกเขาเอาไว้ การปัดฝุ่นครั้งนี้จะเป็นการปรับปรุงเรื่องกราฟิกเกม ทุกองค์ประกอบให้คมชัดมากขึ้น และปรับแต่งเอฟเฟกต์ระบบแสงเงาในเกมให้ดีขึ้น รับอรรถรสการเล่นอย่างเต็มเปี่ยม รวมถึงสามารถปรับระดับการเล่นเกมยากง่ายตามความสามารถของผู้เล่นครับ ได้ทั้งความคมชัดไม่แตก และให้สีสันที่ดีกว่าเดิม และทางทีมงานที่ปัดฝุ่นไฟนอลภาคนี้ ยังเก็บรายละเอียดเล็กน้อยในส่วนต่างๆให้ดียิ่งขึ้น ทั้งเสียงพากย์ของตัวละคร และเพลงประกอบฉากด้วยครับ สำหรับระบบการเล่น ภาคนี้นะครับ ผู้เล่นสามารถบังคับตัวละครทั้งหมด 14 คน ล้วนเป็นนักเรียนชั้นเรียนที่ศูนย์แคสซิโลของเพลิสทิเลียมซูซากุ ระบบการเล่นจะเป็นลักษณะการรับภารกิจเกม พร้อมต่อสู้ในรูปแบบ Active Time Battle แต่ไม่ต้องรอเกจเหมือนภาคก่อนๆ เพราะภาคนี้นะครับผสมผสานแอคชั่นเข้าไปเต็มพิกัด รวมเข้ากับระบบเดิมให้เร็วมากยิ่งขึ้น ไม่ต้องรอเกจของ Active Time กันครับ นอกจากนี้เรายังสามารถเซตปุ่มเพื่อใช้สกิลผู้เล่นที่ต้องการทำให้การจัดทีมนั้นมีความสำคัญมากขึ้น ต้องเลือกตัวละครที่มีหน้าที่ในการโจมตีแต่ละตัวให้เหมาะสม จะเลือกตัวเก่งๆมาสู้เหมือนภาคก่อนๆคงไม่ได้แล้วนะครับ
And the kill sight, which eliminates an enemy with a single blow. Class Zero has 14 members that can be called upon in battle.
Target acquired.
When one is defeated, he or she remains out of commission for the rest of the operation. However, the fallen squad member can be replaced by another cadet from the reserves.
เห็นตัวอย่างกันไปแล้วนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าในเรื่องของเนื้อเรื่องภาพและเพลงประกอบก็ทำออกมาได้สมมาตรฐานของ Final Fantasy กันเลยค่ะ และที่สำคัญก็คือตัวละครค่ะ ออกมาสวยหล่อแน่นอนนะจ๊ะ ถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนกันเลยทีเดียว ใครที่เป็นสาวกเกมเกมนี้แล้วก็ตอนนี้นะคะมีกำหนดวางขายสำหรับเครื่อง PS4 แล้วล่ะ ในวันที่ 17 มีนาคมนั่นเอง สามารถ pre-order กันได้ตั้งแต่ตอนนี้แล้วจ้า